สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปทำข้อสอบค่ะ เป็นข้อสอบบรรจุครูเนาะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เป็นภาคความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกเนาะ เป็นอนุกรมนะคะ อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้ทุกคนดูนะคะ อันดับแรกก็ให้ดูว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง อันนี้ลักษณะเพิ่มขึ้น ปกติเราก็จะดูไล่ไปทีละตัวนะคะ แต่ทีนี้อันนี้จะสังเกตเห็นว่า ลองสังเกตข้ามคู่นะคะ อันนี้จากสองเป็นยังไงถึงจะเป็นสิบ แล้วก็จากห้า จากสิบนี้ไปยังไงถึงจะเป็นห้าสิบ เราจะได้ว่าสองไปสิบนั่นคือการคูณห้าใช่ไหมคะ สองคูณห้าเป็นสิบ สิบคูณห้าก็จะเป็นห้าสิบ อ่า เราจะเห็นความสัมพันธ์แล้ว อ่ะ ต่อมาถ้าเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ด ก็เจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ดก็คูณสามเหมือนกันเป็นหกสิบสาม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าห้าสิบก็ต้องคูณอะไรด้วยคะ คูณห้า ห้าสิบคูณห้าก็คือสองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบข้ององูนั่นเอง ได้ไหมคะ ลองทำดูนะ แต่บางคนอาจจะแบบ เอ๊ะ คุณครูแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันต้องแบบโยงไปใกล้โยงไปไกลอะไรอย่างนี้ ให้เรามองนะคะ บางคนน่ะที่อาจจะยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเป็นข้ามตัวหรือตัวหรือตัวถัดไปอะไรอย่างเงี้ย เริ่มแรกเราก็อาจจะแบบดูตัวถัดไปแบบนี้ก่อน มันบวกห้า อันนี้มันบวกสาม บวกอะไรคะ สิบเอ็ด อันนี้บวกยี่สิบเก้า แล้วก็บวกสิบสาม ใช่ไหม เนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราขยับไปทีละตัวแบบเนี้ย มันจะเห็นว่ามันห้า แล้วก็ลดมาสาม มันลดลงเพิ่มขึ้น แต่ว่าแบบมันไม่มีความสัมพันธ์เลยอะ แสดงว่าถ้าเราเจอแบบเนี้ย เราก็ต้องแบบลองดูข้ามตัวสิ ว่ามันเป็นไปได้ไหมนะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยมันไม่เห็นความสัมพันธ์ แล้วมันก็เลขไม่ ไม่ต่อเนื่องด้วย ก็เลยให้มามองว่าลองเป็นการข้ามตัวดู ถ้าข้ามหนึ่งตัวได้ไหม อ่ะ อันนี้มันข้ามหนึ่งตัวแล้วได้เลย แต่เราอาจจะไปเจอบางข้อที่ข้ามหนึ่งตัวแล้วยังไม่ได้ ลองข้ามไปสองตัวสิ ได้ไหมนะคะ หรืออาจจะมีอีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นถ้าเกิดเลขมันไม่ ไม่นี่เนาะ อาจจะเป็นการบวกกันระหว่างสองตัวนี้เป็นตัวนี้ไหม อ่ะ ถ้าไม่เป็นเราก็ดูตัวอื่นแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ